การสำรวจโครงสร้างอาคารนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า Ferro Scan นะครับ เครื่องมือ Ferro Scan เนี่ยมีหน้าที่ในการหา ตำแหน่งของเหล็กเสริมในโครงสร้างพวก เสาคานพื้นต่างๆนะครับ ส่วนขนาดของเหล็กเสริมในเสาคานพื้นเนี่ย ขนาดจะไม่ค่อยแม่นยำนะครับ ดังนั้นถ้าจะแม่นยำจริงๆ เราต้องสกัดเปิดดูแล้วก็ วัดขนาดเหล็กโดยใช้เวอร์เนียร์ในการ วัดขนาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างที่เราทำการ ทำ Ferro Scan แล้วนะครับ อันนี้เป็นเหล็กยืน เหล็กยืนมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนของเสา 1 2 3 3 คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ 4 ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนเหล็กปอก เหล็กปอกก็คือ นี่ 1 2 3 โดยที่เหล็กปอกเนี่ยเราวัดระยะแอสแล้ว ระยะแอสของเหล็กปอกก็คือ 15 เซนนะครับ ส่วนข้อดีของการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็คือว่า เราไม่ต้องการทำการเจาะสำรวจอาคารซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับ และมีโครงสร้างซ้ำๆกันนะครับ เราก็สามารถเจาะสำรวจบางจุดเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Ferro Scan ในการสุ่มเช็คว่า ระยะ แอดของเหล็กปอกหรือจำนวนของเหล็กยืนเนี่ยเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้าเท่ากันเราก็สามารถจะสมมุติฐานได้นะครับ ว่ามีขนาดและระยะเหล็กเสริมเท่ากับที่เราเจาะสำรวจไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการทำ Ferro Scan นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำตัวของ เหล็กยืนก่อนนะครับ ที่เป็นเหล็กยืนตัวนี้ของอาคารนี้เป็นอาคาร 4 ชั้นนะครับ เขาใช้เหล็กข้ออ้อยนะครับ DB 25นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับตัวนี้ เครื่องตัวนี้วิ่งมาปุ๊บ ร้องปุ๊บแล้วเราก็มันเป็นขอบเขตของสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับไป ปุ๊บมันร้องนะครับ แสดงว่ามันอยู่ประมาณตรงกึ่งกลางของจุดที่มันร้องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากมาต่อนะครับ มันร้องปุ๊บเราลากกลับไป ร้องปุ๊บนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากต่อไป ร้อง แล้วลากกลับมา ร้องนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้เลย ที่เราสกัดเช็คดูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากมา ปุ๊บลากกลับมาปุ๊บนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เราจะได้หน้าเสาของตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเหล็กยืนทั้งหมด 4 เส้น ส่วนเหล็กปอกนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูเหล็กปอกนะครับ ที่เราขีดไว้เลยนะครับ ล้องย้อนกลับไปล้องเหล็กปลอกอยู่ตรงนี้1เส้นนะครับ แล้วก็ลากมา ลากมา ล้องลากกลับไปล้อง นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ การล้องของมัน เราสามารถบอกระยะหุ้มได้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมครับ ระยะหุ้มจนถึงเหล็กเนี่ยประมาณ 6-7 เซนนะครับ นี่ นะครับอันนี้เขาเรียก cover meter นะครับสามารถวัด ระยะจากผิวคอนกรีตไปถึงเหล็กเสริมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือโดยประมาณ นะครับ ดังนั้นสนใจงานตรวจสอบโครงสร้างนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ